เอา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 ไหวไหมลูก
Let's go, babe. T, come on, go! Full speed ahead. อันจะดูสิบับเบิ้ล T, no. T, you eat it, right? Yeah. The baby. Come on, Anan. We're gonna
นั่นน่ะของคนนั่นน่ะอันตรายนั่นน่ะไม่เอา เอามาเช็ดก่อนดีไหม
ได้
อันตรายนะเนี่ยดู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 ข้างหน้าดี
เพิ่งมา เพื่อนอย่า จริงๆไอวาก็ใส่ แต่ว่า แต่ว่าไอวาออก เสื้อเลอะก็เลยต้องเปลี่ยน
อ่านี่ของใครของของ นั่นไง นั่นไง อย่าอย่าพ้นตรง
อันนี้ของอัญญาอันนี้ของอัญญา
อันนี้ของ
อัญญาทำไมใส่เสื้อสีแดงคนนี้พี่ไอวาตอนแรกเขาก็ใส่ครับแต่ว่าพี่ไอวาเขา
เขาอาเจียนเขาเจียนค่ะ
เขา yes เขาอาเจียนก็เสื้อเลอะก็เลยต้องเปลี่ยน
ระวังรถระวังรถไอ้นั่นน่ะมันล้มอยู่นั่นน่ะ อุ้ย
Are you serious right now? Let's go, baby.
เออเมื่อกี้อาม่าอาม่าไม่เห็นมันมีที่ดูดด้วย เออ อุ้ย
อ่า คุณ Forget มีส่งดาวมาให้เราหนึ่งร้อยดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนได้ดูคลิปใหม่ของเราหรือยังใน Beam Oil Channel คลิปใหม่เราไปซื้อเงิน จริงๆก็คือซื้อไว้แบบ ช่วงที่มันพีคที่สุด จำราคาไม่ได้แล้วเข้าไปดูราคา ได้ในคลิปนะครับว่าเรา ว่าไงคะ What's that? A plane. Airplane. คุณลักษิกาส่งมาสามสิบห้าดวงครับขอบคุณนะ ไหนใครได้ดูคลิปใน Be My Channel ตอนใหม่แล้วมั้งครับ คุยกันหน่อย
เร็วหนีหนีหนี อย่าเพิ่งออกมานะ รอก่อนนะ
คุณพรสวรรค์ส่งมาสิบดวงครับ ก็อยากจะแจ้งว่าเสื้อเรามาแล้ว เสื้อเรามาแล้ว
วันไหนดีนะ
เสื้อมาส่งแล้วทุกคน
สิ้นเดือนนี้ต้นเดือนหน้านี่แหละทุกคน
เสื้อเสื้อดีไซน์ใหม่ของเราคอลเลกชันใหม่มาส่งแล้ว
ตามรูปที่พ่อลงเลย
เออตามรูปที่พ่อพ่อลงเลย
สด งดงาม
อัญญาคือเหนือ ทำไมอัญญามันเปลี่ยนสีดาว
<coughs> อู้สตาร์ปาร์ตี้ เพิ่งดูคลิปซื้อเงินจบค่ะ เป็นไง มีคนเขาไปเขียนว่าอุ๊ยสมน้ำหน้าค่ะคุณพ่อ เศร้าเลย เสียใจ คุณปอส่งมาเก้าสิบเก้าดวงครับ
Wait, no, what's that?
รถมาหลบเร็วหลบเร็ว
อ่าเล่นได้
อ่ะเขาอยู่บ้านหลังนู้นลูกเล่นได้แล้ว มีคนบอกว่าดูแล้วค่าอยากซื้อตามเลยอยากซื้อเงินตามเหรอ ช่วงนี้ก็น่าเข้าอยู่นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันลงมาเยอะมากเลยทุกคน ที่เนี่ยทุกคนก็คือติดดอยกันหมดดอยเงิน ดอยเงินแท่ง เข้าไปวันที่พีคสุด <coughs> ก็ลองเข้าไปดูได้ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ใน Beam Oil Channel ตอนใหม่นะครับ ขอบคุณคุณจาทองขำเหรอครับ นีลนานีนีลนาป่ะ ส่งมายี่สิบดวงครับ พร้อม F คุณแก้วกันดาห้าร้อยสามสิบหกดวงคุณแก้ว
มันมัน work มัน work ขึ้น มันไม่ดีขึ้น
เงินเดือนออกยี่สิบห้าจัดมาเลยค่ะพ่อพ่อ แจ้งอีกทีนะครับเสื้อคอลเลกชันใหม่ของ อ่า Double Twin
แล้วพี่ชอบสีแดงพี่พีชอบสี
เสื้อ ที พี ไอ วา อัญญาคอลเลกชันใหม่ออกแล้ว
เอยอันเนี้ย
เดี๋ยวจะเปิดขายเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก เดี๋ยวแจ้งล่วงหน้า เอาคุณแก้วส่งฮะ เออใช่ สนับสนุนค่าค่าดอยของพ่อพ่อได้นะครับ ต้องการออกซิเจนด่วนมากติดอยู่บนยอดเขา
What is the nine?
พี่แก้วส่งมาอีกพันดวงขอบคุณนะเฮ้ยระวังระวัง พี่ว่า เฮ้ย
สบายแล้วเออสบายแล้วเรา เอาว่าว่ามานี่มา
พี่ว่ามาเรียกลูก นั่งอะไร โอเคให้มานั่งเถอะ อย่างน้อยก็มีพี่หนุ่มกะลาเป็นเพื่อน พี่หนุ่มก็ซื้อทองไงพ่อซื้อเงิน เงินมันขึ้นลงทีมันโหดกว่าไง แล้วพี่นะก็ไปซื้อเงินเสร็จแล้วก็นั่งดูข่าวมันร่วงลงมาในวันรุ่งขึ้นที่พี่หนุ่มกะลาเขา ติดดอย ก็นั่งคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะ ดีนะเนี่ยที่เราไม่ได้โพสต์ลงไปเป็นโพสต์เป็นรูป ทิ้งเวลาให้มันผ่านไปนาน อยากรู้ว่าสภาพจิตใจเป็นไงมั่งก็ ไปดูได้นะครับ ในบีมออย Channel ตอนใหม่ ติดดอยแท่งเงินจ้า คุณการพิชชาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงครับ
จริงเหรอ
ถามพี่ถามถามพี่ยาดีกว่าพี่ยา อัญญา อัญญาคะ อัญญาหม่ามีอยู่ไหนอ่ะ อัญญาพ่อถามหน่อยอัญญาการลงการลงทุนมีความเสี่ยงไหม การลงทุนเสี่ยงไหมลูก
อ้าวบับเบิ้ลหมดแล้วเหรอ
แล้วเราจะรวยไหมเราจะรวยไหมลูกเราจะรวยไหม
รวย
รวยไหม อืม
You take that. One.
เฮ้ยโอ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 ้ย
วิ พี่ว่าเป็นไง
I let you go first.
อ่ะเดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ด
พี่แกอะไรวะ
มันแสบไง
นนนท์นนนท์ไม่ต้องตีลังกามากเดี๋ยวจะหกล้ม แหม เออ อย่างไง
พี่ว่า อี พี นี้พี่ทีน่ารักมาก <coughs> จำได้ว่าคุยกับหม่ามีตั้งแต่เงินโลละหกหมื่น ใช่ไหม
ของของเอามา
คนบอกว่าลุ้นให้ขึ้น
อันนี้ใช่ไหม
ทุกคนแล้ววันที่ยี่สิบห้า เราไปที่ไอคอนสยามเนี่ยนะ
เขาน่าจะเล่นไอ้นี่กันอยู่
เขาเล่นอะไรกันอยู่
เหมือนแบบ เป็นผู้ที่ได้เข้าไปข้างในด้วยอะ
อ๋อ
เห็นเพิ่มเป็นสามร้อย สามร้อยคนสู้นะ
หมายถึงว่าทั้งหมดเหรอในบรรดาทุกคน
เขาจะให้แฟนคลับเข้าไปได้สามร้อยคน
ไม่ว่าแฟนคลับกลุ่มไหนก็ตาม
ใช่ได้แค่สามร้อย
อ่าโอเค
สู้กันนะทุกคน
ไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องพยายาม
ลองดูแล้วกัน
เออ
โชคดี
ได้ก็เดี๋ยวเจอกัน นะ
ถ้าไม่ได้ก็เจอกันโอเค
ไม่ได้ก็เจอกันแวะไปแวะไปเชียร์พวกเราบ้าง
น่าจะให้อยู่ได้อยู่ เขาน่าจะจัดให้แฟนคลับข้างหน้าได้อยู่
ดูจนอยากซื้อตามเลยค่ะพอดูจนจบขอคิดก่อน เรื่องเงินใช่ไหมแต่ว่าเสื้อต้อง เอฟ นะ
โปโป้กลับมาแล้ว
พิธีอ่ะ เอ้าเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยพิธีพิธี พี่วาก็เข้าบ้านแล้วเหรอโอ้ อ๋อโอเค คุณวิไลพรสมมาสิบดวง ขอบคุณทุกคนที่ร่วมส่งดาวให้นะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นตอนนี้มันปรับฐาน ปรับลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ อุ้ย มีเงินนะเป็นน้องมีทองนะเป็นพี่ ครับพี่พี่อูนมีน้องแล้วเออดีใจกับเขาเนอะนะ พี่อูนมีน้องแล้ว น้องพีน้องพีจำพี่อูนได้ไหมจำพี่อูนได้ไหม พี่อูนเขามีเขากำลังจะมีเบบีแล้ว เขากำลังจะมีเบบีแล้วนะยินดีกับยินดีกับพี่อูนเขาก่อนแป๊บนึง
มากเลยค่ะ
ยินดีก่อนเร็ว
ยินดีครับ
ยินดีด้วยนะครับ อ่ะป่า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 
This your one thousand. Throw it away. This five thousand.
No, this is our this is our scooter.
Yeah, your scooter.
This come from our home.
Yeah, but your mommy doesn't want it, so she uses it.
This is your present.
Yeah.
เงินยา อัญญาห้อยอะไรอ่ะลูก
เดินไปนี่
อยากเข้าบ้านแล้วเหรอ
แล้วน้องพี
พ่อพ่อขายเสื้อคอลเลกชันใหม่วันไหน
ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้ตกลงกับมัน
อัญญาอัญญาบอกสิอย่าลืมมาซื้อนะคะ
อัญญาบอกขายเสื้อขายเสื้อเราก่อน
อย่าลืมไปซื้อนะ
ฮะ
อะไรนะ
อย่าลืมไปซื้อนะ
อ้าวไม่มองกล้องพ่อเลย
เอามองกล้องพ่อด้วยสิพี่ไม่มาซื้อเลย
นี่ก็ติดดอยกองทุนรวมทองคำค่ะ กองทุนรวมเนาะ
ไปพูดอีกรอบหนึ่ง
พอแล้วโอเคแล้ว
มองกล้องพี่เรา
มังกล้อง
มองกล้องสวยๆเรา
มังกล้องตรงนี้
พี่มาลูก
อันนี้ของเรา
เอาไป
ป่ะเตรียมเข้าบ้านดีกว่า
ตรงนี้เราวันนี้กลับบ้านได้ไหม
มีคนบอกว่าเดี๋ยวก็หลุดดอย
พี่อะ
โอเคเนี่ย
แล้วนอนเก็บของเข้าบ้านเร็วไป
เงินแค่ถูกปั่นขึ้นไปเฉยๆค่ะแวลูสู้ทองไม่ได้
พี่
นั่นสิ ทำไงดี
ทำไงดีอัญญา
ทำไงดีอัญญา
พ่อถามว่าทำยังไงดี
ติดดอยทำไงดีคะ
อย่าลืมซื้อนะ โอเคเก่งมากเก่งมาก
ติดติดดอยเงินทำไงดีลูก
อย่าลืมซื้อนะเข้ากันมา
ฮะ พอเข้าด้วย
บางทีมันต้องเสียบไว้ตามกระเป๋าไว้
Are you cold now? Yeah, cold. Okay, I'm Mario.
เสร็จแล้วเหรอคะ
อายุทันเลย
เขาเข้าบ้านแล้ว
พ่อ
ขา
I
โอ้ ต้องขอขอพิธี
เขาให้ดูแล้วแต่ว่า
ขอพิธีได้ไหมพิธีดูเปปป้าพิกได้ไหม
Did you like
น้องเข้ามาแล้วอ่ะ
My short I'm gonna study about the moon. Oh, this is gonna get an F? Please?
พ่อถ่ายหน้าตัวเองหน่อยพ่อพ่อเครียดอยู่
Get it. I'll give you a slime. I'll give you a no, no, don't believe him. I'll give you a slime.
มามีอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้นี่แตกลูก
I give you a slime promise. I give you a slime promise.
อะไรอะไรนอนนอนครับไม่เอาครับ
เสื้อขายเมื่อไหร่เดี๋ยวเราแจ้งอีกทีนะ
ฮ่าฮ่า Good job, man. Uh oh ใครจะทำขึ้นตรงนี้
คุณแก้วบอกว่าคุณแก้วพร้อมเอฟเสื้อสิบตัว แต่ต้องหอมแก้มอัญญาหนึ่งทีอะทำเป็นหอมหนึ่งสองอัญญาพ่อจุ๊บแก้มหนึ่งทีได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
แล้วพี่โชว์เป็นโนให้พี่ดูได้ไหมพี่เล่นเป็นโนให้พี่พี่ที่พ่อพ่อไลฟ์อยู่ดูได้ไหม
จุ๊บ
เออ Hello. Hello.
เขาไม่ได้ยินแล้วเหรอลูก
คุณณัฐมนต์ส่งมาสี่สิบห้าดูโอ้ มันคือองค์หญิงพีชไงที่หนูใส่รองเท้าไง
ถ่ายรูปไหม
เจ้าหญิงพีชาย
เจ้าหญิงพีชไง
You don't want to take a photo. What?
ชมพูนุชส่งมาห้าสิบดวง คุณดอลลี่สิบดวง ใจร่มๆครับพ่อถือว่าลงทุนระยะยาว ยาวแค่ไหนอะบางคนบอกสิบปี ยาวมาก
ตรงออเดอร์แน่นอน
เงินเย็นมาก
เลย
อ้าวมามี เราจะไลฟ์ขายเสื้อเมื่อไหร่ อะไรนะ
ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ยังไม่ได้คิดเหรอ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนอะ
อีออนเขาอยากซื้ออีออนเขาอยากซื้อมากเลย
สิ้นเดือนไหมล่ะ หรือว่าเธอเงินเธอพร้อมตอนนี้
เขาบอกยี่ห้ายี่ห้าเงินเดือนออก
เออ ก็บอกว่าเราเงินเดือนออก
เออยี่ห้าดีเลย
แต่บางคนเขาไม่ออกยี่ห้าทำไงอ่ะ
เออไม่รู้แล้วอ่ะ
ก็สามสาม ก็สิ้นเดือนแหละยี่สิบแปด
ถ้าไม่ใช่เดือนก็ต้น
หรือไม่ก็ต้น
เออก็ได้
เดือน
เดือน
อีออนยี่สิบ
อะไร
เงินบาทละกี่บาทแล้วคะวันนี้วันนี้กี่บาทอ่ะเช็คสิ
ห้าหมื่นเก้าหมื่นห้า
นี
พอใจไหม่ล่ะ
พอไหมพอไหม
พี่บินถามว่าติดดอยทำยังไงดี
ติดดอยก็สูดอากาศบริสุทธิ์ไปสิ
เออ
พี่บินถามว่าติดดอยทำยังไงดีไปถามอัญญาอัญญาบอกว่าอย่าลืมซื้อนะเอาแบบนั้น
อากาศ มันเย็น
จริงเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อย่าลืมซื้อเสื้อ
อ๋อ
ใครมายิ้ม อัญญายิ้ม
คุณสุภัตตาส่งมาห้าสิบดวง พี่ไอวา
ถ้าเปิด
แล้วแข่งแค่นี้ก่อนนะคะ
ถ้าเปิดที่
นั่นแหละอันนั้นแหละไม่ได้เอามาเยอะเพราะว่าเอามาแล้วมันเหลือ
เหมือนที่ทำ กระจกอะไรที่บังกระจกพับเปิดที่บังกระจก
กำลังดูสองสาวไปซื้อเงิน
ที่แบบแล้วเดี๋ยวเราก็ไปติดอันนี้แล้วก็ทำแบบ
ดูได้นะทุกคนอย่าลืมไปดูนะ บี เอ็ม ออย Channel ตอนใหม่
ไม่ใช่
เราซื้อเงินลงทุนให้ลูกรับตรุษจีน
ใช่ค่ะ
มีเขาอยากจะแบบ
ใช่ค่ะ
มีเงินให้ล
มันูก็ใส่สี
ก ตอนลูกโต
ไม่ใช่
เหมือนบ้านกระบัวเลยค่ะจำโซฟาได้ไม่ใช่นะนี่
ไม่เห็นซื้อดอกมาเลย ก็ด่า
ดู
ใครซื้อดอกมาจากที่
มันจะแมนไปไหมเนี่ยลูก
Come and be a man, P. Like a man. He has six pack like a man.
รอ เอฟ เสื้ออ่ะ <coughs> ป้าหนึ่งส่งมาหนึ่งร้อยดวงอ่ะทุกคนอยากบอกว่า เดี๋ยวถ้าเผื่อเสื้อเราพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราประกาศนะว่า จะไลฟ์ขายกัน เมื่อไหร่ ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะแต่น่าจะเป็นหลังวันที่ยี่สิบห้าเพราะหลายคนบอกว่า
อันนี้อันนี้
เงินเดือนออกช่วงนั้นใช่ไหมใช่ไหมครับ
ถ้าใครออกยี่ห้าก็เก็บเงินไว้ก่อน
เออ
ราคาเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิมราคาเท่าเดิมเนื้อผ้าดีเหมือนเดิม พิธีเลียอะไรอ่ะลูก พ่อพ่อคะถามนิดนึงน้องพีฟันน้ำนมหักบ้างหรือยัง
อันนี้จะสีอะไรเนี่ย
มี ไม่บอก ไม่บอก
จะไปอันนี้จะไหมอันนี้จะเนี่ย โอเคโอเค
ไปบริจาคเลือดก่อนนะพ่อพ่อสองวันหนดเจอเลย
ฮะทำไมเป็นบริจาคเลยพ่อเอ้ยจริงฉันจะเปลี่ยนได้ไหม
หืม เปลี่ยนเป็นไรครับ
เปลี่ยนดีๆ
โอเค
ไม่เอาไม่ก็จุ
เออจบแล้วลูกเดี๋ยวจบแล้วพ่อเปลี่ยนให้
อ่ะพี่วาขา
พี่วายกินเน้นปะ
เขาอยากได้อาร์มี่เขาเขาอยากได้อาร์มี่เขาเลยมาสู้กันใช่ไหม เขาอยากมาสู้กับลูกเขา
ใส่เสื้อรวยไม่หยุด เฮงเฮง
อยากดูแต่ก็
อันนี้คือลูกเขาใช่ไหม
แต่ก็กลัวอยากดู แต่ก็กลัวอะไรหน่อยๆ
This is how I do when I do Tom and Jerry for you guys.
ตามกินนู้น
You go go right. Bro, no, no.
ทำไมชุดไม่เหมือนกันแฝดสองแฝดใช่ไหมพี่พี่วาเขาออกออกมา
ผัดเจียน น่ากลัว
วันคอนเสิร์ตที่มหิดลเด็กจะมาด้วยไหมคิดว่าเวลามันไม่เหมาะสำหรับเด็กนะสิ มันมีให้ความรู้เรื่องซื้อเงินสักไลฟ์ไหมคะหมายถึงว่าซื้อช่วงไหนไม่ติดดอยเหรอ ไม่กล้าให้เลยอ่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไลฟ์กันแค่นี้ ก็
บ๊ายบาย
<coughs> อยากอ๋อนั่งดีๆหน่อยลูกพี่วา
อ๋อโฆษณา
อยากฝากทุกคนไปดูบีมออย Channel ตอนใหม่ด้วยนะครับ
ตรงไหน
พี่ทีฝากทุกคนไปดูบีมออย Channel ตอนใหม่ได้ด้วยได้ไหม
โอเค
อ่ะพูดหน่อยสิลูกไปดูกันด้วยนะครับ
ไปดูกันด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาซื้อเสื้อกัน
แล้วเรามาซื้อเสื้อกัน
ตาอยู่ไหนเนี่ยตามองพ่อปะเนี่ย
เสื้อใส่ดีมากเลยนะ
อ่ะน้องพีชวนด้วยน้องพีน้องพีชวนว่าเสื้อเสื้อเสร็จแล้วนะคะเตรียม
เสื้อใส่เลยนะคะ
อืม
ใส่ดีมากเลยแล้วมันใส่ดีมากเลย
อืม โอเคตาลูก <laughs> เฮ้ยเอาเสื้อมาด้วยนี่ นี่ไงเสื้อเรา
เห็นไหม สวยมากเลยใช่ไหม
ไหนน้องพีชี้ซิคนไหนเป็นใครดูสิ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวลอง
แล้วพี่ยูจำได้ไหมว่าไหนคือยู
อันนั้นใคร
อันนี้พี่เทียนี้
ตาโตใคร
ไอวา อันนี้อัญญาอัญญาพี่น้องพี่แอม
พี่แอม
เออพี่แอมอยู่ตรงนี้
เอามาเอามาเสื้อให้เรา
โอเค
มีสองไซส์เหมือนเดิมนะสี่สี่สี่แปด
ถ่ายรูป
อยากให้มามีทำคลิปสอนพับดอกบัวอ่าโอเคได้ โอเคทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้ก็เปิดอัญญา อันนี้คือใคร
ยี่สิบห้างานรายงานรับรางวัล Social Award เนี่ยครับ ก็มีบ้านเรามีชื่อติดไปร่วมแข่งขันกับเขาด้วยแล้วเราก็ไปมาทุกปีปีนี้เขาก็ชวนไปเดินพรมแดง ก็เลยว่าจะไปนะจะพาเด็กๆไปเดี๋ยวแต่งตัวหล่อเต็มที่ จัดไป ใช่ไหมพี่เท <laughs> ใช่ โอเค บอกว่าขายเลยพร้อม เอฟ อ่ะ <coughs> เสื้อเป็นไง คนนี้ใครให้ถ่าย
ของหนูค่ะ
ก็มี นี่
ของน้อง
นิที อันนี้ใคร
อันนี้
ใส่ไปเหมือนแบบพกเด็กไปด้วยสี่คนอาจจะหนักหน่อย
อันนี้ดูเสียนี่เรื่องเรื่องแบบนะ
มีเด็กเกาะกันไปบนหน้าอก โอเค เปิดขายวันไหนเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
อันนี้ดูนี้ไหม
อัญญากินนมด้วยโลก
อ่ะพี่นะ
อันนี้ดูนี้ไหม